เราจะแช่กระเพาะปลาของเราอยู่ที่ประมาณ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะครับ นำหาฝามาปิดนะครับ เหล้าขาวครับ จะเป็น 30-40 ดีกรีได้หมดนะครับต้นหอมนี่นะครับลงไป แล้วก็จะเป็นขิงแผ่นหรือจะเป็นบุบุก็ได้ให้กระเพาะปลาเรามีความนิ่มประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็จับดูก็จะ รู้นะครับให้มีความนิ่มนิดนึงนำกระเพาะปลาของเราลงไปเลยนี่นะครับ ระหว่างต้มนะฮะท่านผู้ชมก็ใช้กระชอนหรือตะแกรงอะไรก็ได้นะครับไปคอยกดหน่อยนะครับกลับด้านประมาณนี้ด้วยนะฮะกลับด้านนิดนึง แต่ไม่ต้องบ่อยนะครับ เราจะต้มอยู่ที่มา 15-20 นาทีให้ท่านผู้ชมสังเกตที่ความนิ่มนะฮะของกระเพาะปลาอย่าให้เละนะครับนี่นะฮะ เราก็จะมีน้ำเย็นนะครับ ไว้น็อกกระเพาะปลาที่เราต้มนี่นะครับปิดไฟได้เลยครับ ตอนนี้เช็คแล้วนะฮะความนุ่ม ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ อย่าให้กระเพาะปลาเละนะครับให้ยังเป็นตัวอยู่อย่างนี้นะครับนี่นะฮะตักขึ้นได้เลยครับน็อกลงไปในน้ำเย็นนะครับ เราก็จะลงไปแป้งมันนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะท่านผู้ชม2ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับลงไปเลย นี่นะครับ แป้งมันนะฮะ เราก็จะนำ กระเพาะปลาของเราเนี่ย ไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนี่นะครับกระเพาะปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เท่านี้กระเพาะปลาของเราก็ได้แล้วนะครับเวลาจะใช้ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเป็นเส้นเป็นแผ่นได้ตามชอบ จะนำไปทำเมนูผัดแห้งหรือว่าผัดต่างๆรวมถึงทำเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงรับรองนะครับว่านุ่มอร่อยไม่เหม็นไม่มันก็ฝากท่านผู้ชมลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดู